ครับสวัสดีครับผมดาบธีภาค 7ครับ วันนี้ก็มีโอกาสที่จะมาเล่าเรื่อง เร้นลับแล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคนนั้น อาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่การฟังคลิปดูคลิปนั้น ใช้วิจารณญาณในการฟังและในการชมนะครับเพราะว่า สิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้มันเป็นกฎเหนือธรรมชาติแล้วก็ มันเป็นสิ่งจริง ที่เกิดขึ้นกับ คุณสุภเวช สมเสมอคนนี้นะครับที่ได้ มาออกรายการผมดาบธีภาค 7ก็จะ มาเล่าเรื่องแล้วก็ติดตาม เนื้อหาดีๆเนื้อหาที่เร้นลับ เหนือธรรมชาติที่ทุกคนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ครับตอนนี้ก็ แขก ที่มีเกียรติที่ได้เชิญมา เล่ากับเหตุการณ์ชีวิต ที่ได้หมดสติ ลงไปแล้วเกือบเดือนนะครับ ไม่รู้สึกตัวเกือบเดือนถามว่าที่หมดสติลงไปนั้นเขาไปที่ไหนเขาไปพบอะไร สิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้มันก็ ทำให้ เนื้อหาเหล่านี้มันเป็นเนื้อหาจริงของจริงซึ่งเกิดกับตัวเขา ผมก็อยากจะให้เขาเล่าว่า ชีวิตของคุณสุภเวชเนี่ย ท่านเป็นโรคไตป่วยไม่สบายเป็นโรคไตท่านทำงานเทศบาล หลังจากป่วยแล้วก็ได้ลาออกจากงาน มาเพื่อรักษาตัวเพราะว่า ใน นิสัยใจคอของคุณสุภเวชท่านเป็นคนดีท่านเป็นคนมีศีล แล้วก็ ท่านก็ได้ปฏิบัติ นั่งสมาธิมาแล้วก็ทำบุญสุนทานหลายๆอย่าง แล้วตนเองนั้นได้เกิดความเจ็บป่วยคือโรคไต ต้องฟอกไต ครั้งหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์นี้ ก็คุณสุภเวชเนี่ย เป็นโรคไตมาได้ 3-4 ปีแล้วก็ได้ข่าวจากพี่ชายว่าให้มาต้ม ใบลางจืดกินเพื่อที่จะรักษาโรคไต หลังจากนั้นคุณสุภเวชก็ได้นำใบลางจืด มาต้มกิน ได้ไม่ถึงชั่วโมงใช่ไหมที่ว่าเลือดไหล ออกจากรูทวาร ฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ การเจ็บป่วย แพทย์เท่านั้นที่จะชี้แนะนำเราได้ในสิ่งดีๆ แต่ตอนที่คุณสุภเวชได้ป่วยลงไปนั้นได้กิน ใบรางจืดเพื่อที่รักษาตัวแต่เกิดอาการคือเลือดไหลออกทางทวาร เลือดไหลออกทางทวารจน ตนเองไม่รู้สึกตัวไหลออกอย่างมากมายนะครับ ต้องมีการเกณฑ์คนไปให้เลือดนะครับ ช่วงที่ หมดสติลงไปนั้นน่ะก็อยากจะถามคุณสุภเวชว่า ไปพบอะไรบ้างไปพบอะไรบ้างที่หมดสติลงไปเขาเรียกว่า เราหมดสติแล้วเนี่ยเราไปพบภพภูมิอะไรไหม ที่ว่าคุณ ไปเจอไปเห็น ลอง เล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกับตัวเลยเนี่ยเกิดกับท่านเลยตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุภเวชสมเสมอครับ อายุ 61 ปีครับ ตอนไปนอนโรงพยาบาล พอหลับไป ก็ไม่รู้สึกตัว ซึ่งนอนโรงพยาบาลนั้น
กี่วันประมาณกี่วัน
ฟิต ประมาณ 23 วันครับ
23วัน
ครับ
ซึ่งไม่รู้สึกตัว 23วัน
ไม่รู้สึกตัวฟิตอาหารทางจมูกตลอดครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้พอไม่รู้สึกตัวแล้ว มันก็เหมือนกับว่าเราได้
หมดสติ
หมดสติแล้วละในวิเหมือนกับ
แล้วทีนี้ว่ามีเสียงปี่พาทย์อะไรที่ท่าน
วิญญาณเราได้ออกจากร่างนะมันก็ได้ไปเจอได้ไปเดินตามทางไปแล้วก็เจอปีพาทย์มโหรี ก็เดินตามเสียงเพลงนั้นขึ้นไป ครับ
ครับ
ก็ไปเจอกับ พระองค์ท่านอยู่ข้างบนนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็น
เป็นใคร
ท่าน เป็นใครนะครับ
รูปร่าง
รูปร่างก็สูงใหญ่ครับ ใส่เสื้อใส่ชุด สีเขียวนะครับ
อ๋อชุดสีเขียวแล้วมีเครื่องทรงอะไรไหมที่ท่านไปพบ
ครับ มีอยู่ครับ มีอยู่ครับก็
เครื่องทรงนะ
ครับ ก็ถามด้วย เสียง เคร่งเครียดว่ามาทำไม
อ๋อคือว่าคนที่ชุดเขียว
ครับ
ที่สวมสดาอาชดาแต่งเครื่องทรงชุดใหญ่ร่างใหญ่
ครับ ครับ
ได้ถามท่านสุภเวชว่า
มาทำไม
อ่า
ใครให้มา
ครับ
บอกผมไม่รู้ครับ ผมได้ยินเสียงเพลง ผมก็มาตามเสียงเพลงครับ
อืมอืมอืม
เขา ซึ่งท่านก็ดูแล้ว ท่านก็บอกว่า ยังไม่ถึง เวลาที่จะตาย ก็
อ๋อแล้วก็ไปถามคน
แล้วก็ท่านก็ถามอีกคนหนึ่งให้ดูให้ว่า เป็นบาปกรรมเป็นยังไงบ้าง
คนคนนั้นคือใครคนคนนั้นคือใคร ที่ว่าอยู่ข้าง
ครับ ผมก็ไม่ทราบว่าคือใคร
ๆรูปร่างท่านเป็นยังไงแต่งเครื่องทรงชุดทรงไหม
แต่งอยู่ครับ แต่ไม่เยอะครับ เท่ากับพระองค์นี่ครับ
อ๋อคือ องค์เขียวที่แต่งชุดเขียวใส่ชฎา
ครับ ครับ
ลองไปถามว่ามีบาปบุญคุณโทษ
ครับ
อะไรบ้างแล้วคน ที่ติดตามที่นั่งอยู่กันกี่คน
ที่ผมเห็นอยู่คนเดียวครับ
อ๋อถามว่าเขามีบาปบุญคุณโทษอะไรไหมได้สร้างกรรมสร้างเวร
ครับ ครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
แล้ว ท่านก็เช็ค แล้วพอเช็คเสร็จแล้วก็บอกไม่มีบาปบุญไม่มีบาป ก็ ให้กลับมาได้ครับ
โอ้นี่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ว่า แล้วตอนที่ ยืนอยู่ที่สนทนากับองค์เขียวนั้น ท่านได้บอกว่าอย่างไรบ้างท่านได้บอกว่าอย่างไรบ้างที่ถามเขาถาม
ก็ท่านบอกว่าอายุ60กว่าถึงคราวที่จะต้อง จากจริงๆ
อ๋อคือว่า
ครับ
คือท่านได้ไปพบถ้า องค์เขียวร่างใหญ่ หน้าตาเข้มขึง
ครับ
ในความคิดของเรานะในความคิดของเราเราก็ถือว่า
ครับ
ได้ไปพบกับพระอินทร์
ครับตาม
ซึ่งเป็นผู้ยิ่งเป็น ผู้ที่ ตรวจบัญชีแล้วก็คุมบรรดามนุษย์ที่เกิดมาบนโลกนี้ในความคิดของเรานะเพราะว่าเราก็ได้ดูหนังจากจักรวงศ์แล้วก็ได้ดูในหนัง
ครับในความ ครับ
ละครโบราณก็ได้เห็น
ครับ
รูปร่างการแต่ง ตัวแล้วก็สีสัน ในเรื่องภพภูมินรกสวรรค์ใช่ไหม
ครับ
ในลักษณะนี้แต่ทีนี้ว่า ในเมื่อเราดูหนังเราก็ไม่เคยคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันมีจริงแต่ว่าคุณสุภเวชเนี่ย ท่านได้ไปพบ ท่านได้ไปเห็น แล้วก็ได้รับคำสั่ง เห็นไหมได้รับคำสั่ง จากองค์อินนะผมถือว่าท่านเป็นองค์อินกันละกันพระอินทร์
ครับ
ว่าไม่มีบาปมีกรรมแล้วให้คนรอบข้าง ได้ ตรวจสอบประวัติตรวจสอบความดีชั่ว
ครับ
ใช่ไหมฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่
ครับ
คนยุคใหม่ อาจจะไม่เข้าใจคนยุคใหม่อาจจะไม่รู้เรื่องแต่ถามว่าสิ่งเร้นลับเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ ผมได้ศึกษาแล้วควานหามาอย่างจริงๆทุกสิ่งทุกอย่าง บนโลกนี้นั้นผมคิดว่าการทำดีเท่านั้นที่จะสู่ภพภูมิและการไปอยู่อย่าง สงบไม่ต้องถูกลงโทษ จึงมีสมัยพุทธกาลและในศาสนาพุทธของเรานั้น ก็ได้ศึกษา ในบาปบุญคุณโทษผู้ที่อยู่บนโลกมนุษย์ ทำดีสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิ นั่นคือทางแห่งการหลุดพ้นสู่นิพพาน แต่ การเป็นไปของมนุษย์นั้นมนุษย์นั้นเกิดมาเนี่ยผมคิดว่า เท่าที่ผมได้ศึกษาจากพระอริยสงฆ์หรือพระผู้สูง ที่ว่าเป็นพระอรหันต์ผมก็ได้ถามได้พูดได้คุยได้สักการะถามท่านสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ ไม่มีใครมากนักที่ออกมากล่าวมาพูดมาบอก สิ่งเหล่านี้ไม่ค่อยมีใครมากล่าว ให้เราได้รับรู้เรื่องเหล่านี้แล้วเรื่องเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องที่ ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังและชมแล้วก็ต้อง มันเป็นศาสตร์เฉพาะตัวความเชื่อมันเป็นความเชื่อซึ่งไม่มีโรงเรียนสอน ไม่มีการบอกกล่าวบางครั้งผู้ที่ไปพบไปเห็นนั้น ก็ไม่กล้าพูดกล้าบอกให้ใครฟังเพราะมันเป็นสิ่งที่เชื่อยาก แต่วันนี้ผมได้เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมาที่นี่ เพื่อที่จะมาพบคุณ สุภเวช
ครับ
สมเสมอ ให้ได้เล่าเหตุการณ์ที่ว่า ท่านหมดสติไปลงไปนั้น เกือบเดือนนะครับเกือบเดือนแล้วก็ได้กลับคืนมาได้กลับชีพคืนมา แล้วทางข้างบนก็ได้บอกว่า ให้อยู่อีกกี่ปีนะอายุเท่าไหร่นะ60
60 กว่าครับ
เอา60 ป่ะไอ้ตรงนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ ไม่ตายก็ไม่รู้อ่ะมันก็เหมือนผม
ครับ
ที่ได้เส้นสมองแตกไปแล้วก็ หมดสติไป5วัน ทีนี้5วันของผม ที่ได้เดินทางขึ้นไปเนี่ยมันลอยขึ้นไปแต่ผมไม่พบแต่คุณสุภเวชพบคุณสุภเวชเนี่ย23วัน ไม่รู้ตัว23วันนะนอนไปซึ่งญาติก็บอกว่าตาย ญาติที่เห็นอาการต่างๆนี่ไม่น่าจะรอดที่ญาติบอกไว้อย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
โอ้ไม่รอดเพราะว่าถ่ายเป็นเลือดจนเลือดหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็คือไม่มีโอกาสแล้ว แต่สำหรับผมนั้นที่ได้หมดสติไป5วัน ก็ไปเหมือน2นาทีกว่าคุณเนี่ย23วัน คุณสุภเวชประมาณว่าไปคุยได้ประมาณนานไหมที่ลงมา23วัน นานไหมนานไหม ที่ไปอยู่ข้างบนไปคุยกับท่านเนี่ยนานไหม
ไม่นานเท่าไหร่ครับไม่นาน
ประมาณกี่นาทีได้ไหมที่ความรู้สึก
ประมาณน่าจะเกือบ10 นาทีแล้วมั้งครับ
เกือบ 10นาทีครับ
ครับ
เพราะว่า1นาที ก็คือ1วัน1นาทีถ้า ตามที่ผมศึกษามา10ปีเนี่ย1วัน10ปีที่เขาให้มาคือ1วันเท่าที่ผมถามหลายๆคนหลายๆพระ ที่ได้ศึกษามาเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ทีนี้ว่าผมคิดว่าบาปบุญคุณโทษนั้นให้เรารำลึกมันมีจริง สวรรค์นรกมีจริงในความเชื่อส่วนตัวของผม เท่าที่ศึกษามาฉะนั้น เราสร้างความดีไว้อย่าไปหลงละเลงเกี่ยวกับกิเลสรักโลภโกรธหลง ช่อฉนช่อโกงมนุษย์เรานั้น ก็กินแค่อิ่มแค่ได้เท่านั้น ฉะนั้นผมอยากจะ ให้คลิปนี้เป็นธรรมะสอนคนไว้ว่าให้ทำดีไว้ สวดมนต์ภาวนาสร้างความดี สวดมนต์ภาวนาไว้สร้างความดี ทุกวันนี้ท่านสุภเวชก็นั่งสมาธิ ผมก็นั่งสมาธิ แต่ว่าผมนั่งสมาธิเนี่ย ก็มาเป็น10 ปีแล้วเป็น10 ปีแล้ว ก็สิ่งต่างๆนานาที่ได้เห็นได้พบ ซึ่งมันเป็นศาสตร์ที่ ความสะอาดเขาเรียกว่ามันเป็น ผู้พบส่วนบุคคลแล้วเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆตรงนี้ ผู้ที่รับรู้ผู้ที่ปฏิบัติคือผู้สว่าง สิ่งเหล่านี้ในความคิดของผมมีจริงครับบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ มีจริงครับ ครับ คลิปนี้ผมก็คิดว่าเนื้อหาที่คุณสุภเวช ให้ความรู้เกี่ยวกับ ตายหมดสติไปเนี่ยหมดสติไปไม่รู้เนื้อรู้ตัว ที่ฟื้นมาเนี่ย หมอใหญ่ถามเลยใช่ไหมที่ฟื้นมาหมอใหญ่ถามใช่ไหม
ครับ ถามว่า
ว่าไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างใช่ไหม
ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง
อะไรนะ
ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง
ผมคิดว่า นายแพทย์ใหญ่ๆซึ่ง ได้ดูอาการป่วยของผู้ป่วยแต่ละคน บางครั้งก็สลบไปเป็นเดือน สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า คุณหมอน่าจะเก็บเนื้อหาดีๆไว้อีกเยอะแต่ไม่ได้แพร่งพราย ฉะนั้นศาสตร์ตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนทำดีไว้เถิด พระท่านสอนไว้บอกไว้ ให้ทำบุญ นั่งสมาธิ เพื่อที่จะสะสม ไปภพภูมิของท่าน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ